ท่านอาจารย์อาวุโสนะคะ ท่านคณาจารย์ทุกท่าน ค่ะ คือนักศึกษาที่รักทุกคนค่ะ ไม่คิดว่าจะเป็นงานของเราวันนี้ นะคะแต่ก่อนก็คือจัดมาทุกปีก็จะเข้าร่วมทุกปี นะคะเรื่องงานเกษียณที่ถือว่าเป็นงานที่สำคัญที่สุด ค่ะ ก็ เราก็จะมีความรู้สึกว่า เต็มตื้นแบบมีคือสุดๆนะคะตอนนั้นลุ้นสุดๆว่ากิจกรรมจะเป็นอย่างไร พอมาวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ งานวันนี้ดีมากเลยค่ะลูกๆค่ะ ค่ะ ก็ เดินเข้ามาเป็นอาจารย์ราชภัฏปี37ตอนนั้นเป็นสถาบันราชภัฏ นะคะ ก็ได้รับความเมตตา นะคะจากภาควิชาทดสอบ ภาควิชาพื้นฐาน ภาควิชาจิตวิทยา นะคะ ที่อยู่ใกล้เคียงกันนะตอนนั้น หลักสูตรและการสอนจะอยู่ชั้นบน นะคะก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไปแต่ก็ขึ้นไปอยู่นะคะก็จะเป็นภาควิชาที่อบอุ่นมาก นะคะคือ สุมนรัตน์ไม่ได้เรียนครูค่ะ
ได้ภาพนิ่งให้พี่เลย
จบมาจากวิทยาศาสตร์ ความเป็นครูจะ
ได้วิดีโอไหมครับ
แข็งมาก
ว่างวันไหน
แต่ประสบการณ์หรือว่า คุณป้าคุณลุง นะคะคอยเหลือคอยฟังแล้วคุณป้าคุณลุงทุกท่านช่วยสอนค่ะ สอนเลยนะคะบอกเลยให้ปฏิบัติเลยแม้แต่ การล้างจาน นะคะต้องล้างกี่น้ำต้องคว่ำอย่างไรเชื่อไหม การรับประทานอาหาร การกินต้องกินอย่างไร การจะเข้าไปหาอาจารย์ผู้อาวุโสต้องเข้าอย่างไร นะคะหลายๆอย่างการจะยืนหน้าห้อง การจะใช้ไอ้แผ่นใสแต่ก่อนเป็นแผ่นใสจะใช้อย่างไร เรื่องเล็กๆเหล่านี้นะคะ มันเป็นความสุขค่ะมันเป็นความสุข นะคะมันเลยทำให้เรามีบุคลิกภาพที่ค่อนข้างที่จะ เรื่องมาก นะคะ เป็นคนที่เรื่องมากพอประมาณต้องนะคะแล้วก็วันนี้แบบ สุดๆเลยค่ะสุมนรัตน์สุดๆกับคุณป้าคุณลุงมากๆขอบคุณค่ะ ค่ะ กลุ่มที่สองนะคะก็คือ น้องคณาจารย์ พี่คนนี้ได้เรียนรู้จากน้องเยอะ มีหลายเรื่องที่เราทำไม่ได้ นะคะเราทำไม่เป็นแม้กระทั่งเรื่องงานวิชาการตัววิชาการตัวความรู้องค์ความรู้ต่างๆน้องๆเป็นคนบอกค่ะ น้องๆเป็นคนชี้แนะเรานะคะ หลายๆเรื่องบางเรื่องที่สอนนะคะสอนวิชาวัดผลสอนวิชาวิจัย หรือแม้กระทั่งสอนวิชาเรื่องอย่างการเขียนจุดประสงค์การเรียนรู้สุมนรัตน์ไม่รู้นะคะ คุณป้าคุณลุงช่วยสอนก็ตอนนั้นก็คุณป้ากาญจนาบุตรลม สอนวิธีเขียนจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม แล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนกับอาจารย์น้องๆว่าตอนนี้เขาเขียนกันอย่างไร มันไปคนละเรื่องเลยนะคะซึ่งมันเป็นความรู้ใหม่ที่เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เราโชคดีที่เราได้มาอยู่กับน้องรุ่นใหม่ นะคะแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าน้องรุ่นใหม่เนี่ยก็คงจะดูแลครุศาสตร์ ได้ดีดีขึ้นนะคะต้องขอบคุณน้องๆค่ะกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มเด็กๆนะคะหนูโชคดีนะที่หนูได้มาจัดกิจกรรมนี้ค่ะ <laughs> โชคดีมากค่ะ คือกิจกรรมคือเป้าหมายก็คือให้หนูได้เป็นครูที่ดีหนูต้องนำไปใช้ที่โรงเรียนนะคะไอ้ตัวคอนเทนต์ก็คือตัวเนื้อหางานเกษียณแต่ตัวจริงๆก็คือการทำกิจกรรม ค่ะมาวันนี้ก็แปลกใหม่ นะคะแปลกใหม่ซึ่งสมใจครูขอบคุณมากๆขอบคุณทุกท่านค่ะ